Body สวยมากนะครับไม่มีชนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ลูกค้าไม่ซื้อเพราะมาตรฐานของลูกค้าคนนี้ค่อนข้างที่จะสูงเนื่องจากสูงเพราะอะไรเพราะเขาเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับรถที่ทำสีมามันเลยทำให้ถูกฝังใจว่ารถที่ทำสีมาเนี่ยสีมันจะไม่ดีเหมือนสีโรงงาน สวัสดีครับผมเก่ง scan to car นะครับชัดเจนทุกจุดที่สุดของความสบายใจวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานของรถมือสองอ่าเห็นไหมแต่ละที่ก็จะมีมาตรฐานของแต่ละคนคนขาย A ก็มาตรฐานอย่างนี้นะครับคนขาย B ก็มาตรฐานอย่างนี้ผู้ตรวจ A ผู้ตรวจ B ก็มาตรฐานอย่างนี้เอามาจากที่ไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นมาตรฐานที่ผมบอกเลยว่าเป็นมาตรฐานที่เชื่อถือได้นะมาตรฐานที่เชื่อถือได้แต่สำหรับบางทีคนขาย A ก็มีมาตรฐานหนึ่งคนตรวจ B ก็มีมาตรฐานหนึ่งนะครับผมถึงบอกว่ามาตรฐานการตรวจรถมือสองเฉพาะของไทยนะเฉพาะของไทยไม่มีมาตรฐานทำไมถึงไม่มีมาตรฐานเพราะมาตรฐานของรถมือสองขึ้นอยู่กับคนซื้ออ้าวเถียงกันเลยครับคำนี้ผมถึงบอกว่าคนซื้อรถมือสองในไทยเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกครับว่ามาตรฐานเป็นยังไงเขาสนใจแค่ว่าเขาเนี่ยตัวผู้ซื้อเนี่ยมีประสบการณ์กับรถมาได้ขนาดไหน scan to car จึงไม่มีมาตรฐานการตรวจรถ scan to car อาศัยมาตรฐานของคนซื้อเป็นที่ตั้งผมสมมุตินะไม่ได้สมมุติเลยเรื่องจริงเรายกตัวอย่างลูกค้าหนึ่งท่านนะครับที่เป็นลูกค้าจริงๆของ scan to car ทิ้งโจทย์มาให้เลยว่าคุณเก่งมาดูรถคันนี้ให้ผมหน่อยรถจำได้เลยว่าเป็น Fortuner นะครับสิบกว่าปีแล้วคันนั้นสิบกว่าปีเกือบสิบปีแล้วเขาทิ้งโจทย์มาเลยว่าคนขายเขาเคลมว่าไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวอ่ารถไปเกือบสิบปีไม่เคยทำสีเลยเหรอมันจะสวยอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดเจอทำสีแม้แต่นิดเดียวผมไม่ซื้อไม่ต้องไปพูดถึงชนหนักเลยนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงชนหนักไม่ต้องพูดถึงพลิกคว่ำเลยครับแค่ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเขาก็ไม่ซื้อแล้วนะครับพอไปตรวจจริงๆพบว่ามีการเก็บสีบางๆบางมากนะครับลักษณะแค่ลูบน้ำนะครับภาษาช่างสีเขาเรียกว่าลูบน้ำนะครับมันนิดเดียวอยู่ตรงบังโคลนหลังขวารู้ไหมครับว่าลูกค้าไม่ซื้อเลยทั้งๆที่รถคันนั้นสวยมากๆสำหรับตัวผมรถสีค่อนข้างเดิมทั้งคันนะครับแต่เก็บมาชิ้นเดียวก็คือบังโคลนหลังขวา body สวยมากนะครับไม่มีชนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ลูกค้าไม่ซื้อเพราะมาตรฐานของลูกค้าคนนี้ค่อนข้างที่จะสูงเนื่องจากสูงเพราะอะไรเพราะเขาเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับรถที่ทำสีมามันเลยทำให้ถูกฝังใจว่ารถที่ทำสีมาเนี่ยสีมันจะไม่ดีเหมือนสีโรงงานนี่คือหนึ่งมาตรฐานนะครับที่ผู้ซื้อเป็นผู้กำหนดเองเพราะฉะนั้นมาตรฐานรถมือสองเราอย่าไปยัดเยียดให้คนซื้อครับให้คนซื้อเขาเขาพิจารณาเองนะครับแตกต่างจากลูกค้าหนึ่งคนเหมือนกันรถชนมายับเลยอันนี้พูดจริงนะครับชนหน้ามาเลยชนหลังมาด้วยเครื่องกระเด็นเลยผมดูแล้วยังไงก็ไม่ไหวไม่ซื้อแน่นอนแต่ลูกค้าซื้อเขาแค่อยากรู้ว่ารถขับปกติหรือเปล่าเขาไม่สนใจเลยว่า body เป็นยังไงเพราะว่าเขาสนใจราคาแล้วก็อยากรู้ว่ารถขับปกติหรือเปล่าเป้าหมายของเขาคือซื้อไปให้ลูกน้องใช้เนี่ยฮะ หลายคนบอกว่ารถชนหนักมาตรฐานไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายลูกค้าซื้อนะครับ เพราะว่าอะไรเขาเอาไปใช้งานโดยที่ให้ลูกน้องใช้พังก็ทิ้งให้มันย่อยสลายไป นี่คือมาตรฐานของลูกค้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกันมาก แล้วประสบมากับตัว จากวันนั้นไป checklist สองร้อยกว่ารายการของผมฉีกทิ้งเลยครับ ฉีกทิ้งเลย ไม่ใช้เลยมาเป็นปีแล้ว ตอนนี้ scan ดูคาไม่มี checklist แล้วนะครับ แต่จะเป็นรายงานแบบ real ทั้งวิดีโอ รูปถ่ายนะครับ แล้วก็สรุปที่ชัดเจนทุกจุดที่มีปัญหาอะไรที่ปกติเราจะพูดสั้นๆนะครับ อะไรที่มีปัญหาเราจะลงลึกนะครับ แล้วก็วิดีโอการถ่ายทำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้างนอกแล้วก็ด้านใน ลูกค้าจะได้เห็นเหมือนที่ผมได้เห็นนี่แหละครับ คือมาตรฐานของรถมือสองในบรรษัทยางของ scan to car มาตรฐานไม่มีจริง มาตรฐานคือคนซื้อเป็นผู้กำหนดฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ